วันนี้เวลา แปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที พลเรือเอกพงษ์เทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร โดยมีนายวิรุธวิชัยบุญ ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรให้การต้อนรับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบแปด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนที่ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจและสังคม รวมถึงผู้ประสบภัยทางธรรมชาติในพื้นที่ใกล้เคียง อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมความมั่นคงของประเทศ เปิดการเรียนการสอนแบบสหศึกษาอยู่ประจำ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกโดยมีหลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยียโสธร จำนวนสองสาขาวิชา คือสาขาอุตสาหกรรมแปรรูปและสาขาการประมง มีนักเรียนจำนวน ห้าร้อยสิบแปด คน และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดสิบเอ็ด คน มีนางสุภาพรภาภักดีเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนเน้นการพัฒนาทักษะผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตสาธารณะ สามารถพึ่งตนเองได้ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมอาชีพ เพื่อเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิต โดยให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ การส่งเสริมการเย็บผ้าด้วยจักรดิจิทัล ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้เรียนในการปักชื่อบนเสื้อนักเรียน การทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้ภายในโรงเรียน และการส่งเสริมงานศิลปะงานช่างสิบหมู่ช่างเขียน ซึ่งผู้เรียนจะได้ลงมือทำชิ้นงานที่แสดงออกถึงวัฒนธรรมไทย ผ่านลายเส้นและเทคนิคการเขียนลวดลายอันสวยงาม ที่เป็นเอกลักษณ์สืบทอดมรดกศิลปะวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สืบไป